คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะคะ เป็น Barbell Shoulder Shrug นะคะ จะเป็นการบริหารนะคะช่วงบ่านะคะ กลุ่มกล้ามเนื้อช่วงบ่าจนถึงต้นคอนะคะ กล้ามเนื้อมัดหลักๆ ก็จะเป็น trapezius นะคะ และก็จะได้ shoulder มาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตท่าเล่นกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นบาร์เบลนะคะ1อันนะคะ จากนั้นนะคะ จับมือในลักษณะคว่ำมือนะคะกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ หรือประมาณหัวไหล่ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะ จากนั้นนะคะ ยกพยายามยกนะคะ หัวไหล่นะคะขึ้นค่ะ ยกขึ้นมานะคะ พยายามโฟกัสกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ ช่วงบนนะคะเป็น trapezius ค่อยๆลงค่ะ ขึ้นลงช้าๆนะคะยกหัวไหล่ขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆลงช้านะคะทำประมาณนะคะ 8-15 ครั้งค่ะยกขึ้นมาค่ะขึ้นลงช้าๆนะคะ 3-4 เซตนะคะ บาร์เบลเราสามารถเพิ่มน้ำหนักได้นะคะ แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนนะคะจากนั้นขึ้นค่ะ แล้วเกร็งค้างไว้ พยายามโฟกัสนะคะ กล้ามเนื้อ ลงช้าๆยกหัวไหล่ขึ้นมาเหมือนเดิมค่อยๆลงช้าๆนะคะ